สวัสดีค่ะ น้องๆในเพจหางานโลจิสติกนะคะ คำถามแรกที่เราจะต้องเจอในห้องสัมภาษณ์งาน นั่นก็คือให้เราแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ ทาง เอช อาร์ เขาก็บอกว่าเขาอาจจะพูดว่าแนะนำตัวเองหน่อย หรืออาจจะช่วยแนะนำตัวเองให้เรารู้จักหน่อย หรือถ้าเกิดเป็นสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเขาอาจจะพูดว่า please introduce yourself นะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าแน่นอนคำถามแรกส่วนใหญ่ เขาจะให้เราแนะนำตัวเองก่อน ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอคำถามนี้ สิ่งหนึ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือ ถ้าเป็นน้องจบใหม่นะคะ ก็ พูดแนะนำตัวเองนะคะว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร เรียนคณะอะไรสาขาอะไรนะคะ ถ้าเกิดใครเกรดสวยก็โชว์เกรดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเกรดไม่สวย แต่ว่าหนูทำกิจกรรมนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเคยทำกิจกรรมเป็นประธานหรือทำอะไรต่างๆ กิจกรรมที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นน้องที่ทำงานแล้ว ตรงตรงประเด็นเลยค่ะ บอกไปเลยว่าฟังก์ชันงานล่าสุดที่เราทำนะคะ เราอยู่ในตำแหน่งอะไร มีความรับผิดชอบอะไร หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราพอมีเวลาอีกนิดนึง ก็บอกตำแหน่งงาน ถ้าเกิดตำแหน่งที่หลังจาก ที่เราทำเนี่ย มัน support กับตำแหน่งที่เราสมัคร ก็แจ้งเข้าไปได้นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วไม่เกิน สอง นาทีค่ะ แต่ว่าเฉลี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณนาทีครึ่งก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะขอคำปรึกษาคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครงานสัมภาษณ์งาน ก็ เพิ่มเพื่อนมาที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ ที่ แอท Deklogistics นะคะ ก็ทักทายมาหาพี่อ้อแล้วก็ทีมงาน เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำนะคะ ขอให้น้องๆโชคดีในการสัมภาษณ์งานทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ